Interceptor นะครับ เป็นโช้คปรับ 3 จุด ตอนนี้setup เรียบร้อยแล้ว มีทั้ง preload ความแข็งอ่อนสปริง ตัวนี้ก็คือปรับ rebound นะครับ rebound ปรับได้ 30 ระดับ แล้วก็สุดท้ายคือจุดที่ 3 เป็น compression หรือการชะลอการยุบตัวนะครับ ตอนนี้คือ setup แล้วให้เหมาะกับผู้ขับน้ำหนักรวมกันประมาณ 120 กิโลทดสอบนะครับ นะครับ กดนุ่มนวลนะครับ เสร็จเรียบร้อยอีกหนึ่งคันครับ Royal Enfield นะครับ Interceptor 650 กับโช้คอัพ SPN ระดับความสูง 350 มิลลิเมตรนะครับ นุ่มๆ หนึบๆ ขี่สบาย แล้วก็ทรงหล่อขึ้นนะครับ